Phongneng ผ่านตรงจุดตรงด่านเกวียนนะคะ ป้าหน่อยจะพามาดูนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ ชุดแต่งสวน หรือไม่ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะที่นี่ เยอะมาก แต่งบ้านแต่งสวนแล้วก็แต่งร้านกาแฟนะคะ โห ได้หมดเลย มีทุกอย่าง ร้านนี้จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ สไตล์วินเทจนะคะ
มันมีอะไรบ้างทั้งชุดเลย ปั๊ม ด้วยปั๊ม
แต่งร้านกาแฟนะคะ นี่ สงสัยป้าหน่อยอยากได้ไหมคะเนี่ย เข้าไปในร้านละ ป้าหน่อยซื้อไปแต่งตรง จุดเช็คอินไหมอ่ะ
นั่นไปห้อยนะห้อยไม้ ต้น
ใช่ใช่ป้าหน่อยลองเข้าไปดูสิ ป้าหน่อยจะเอาไปแต่งตรงหน้าบ้านนะคะ จุดเช็คอิน เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน
สลับได้ไหม สลับเนี่ย
ป้าหน่อยซื้อแก้วกาแฟด้วย
ไหน
จ้า
นั่นไง
จ้
นี่เหรอ
ใบละ 20 เนี่ยแก้วมันเป็นแก้วมันเป็นอะไร
าดูก่อนได้เลยจ้า
6 ใบร้อย
เอ่ย เป็น
ไหนมันเป็นถ้วยเหมือนไอ้นั่น
กระถาง กระถางนู่นลูกค้า
มันเป็นกระถางไม่ใช่แก้วกาแฟที่ไหนเออ
กระถาง อ๋อ
ให้ดูลูกค้า
จ้าดูก่อนได้ว่าที่นี้ราคากันเองเลยจ้า
อันนี้อัน20
ราคาถูก
อันนี้
ถ้าเป็นแก้วมีนะคะ6ใบร้อย แก้วกาแฟ
อ๋อด้านในใช่ไหมคะ
มีแบบเดียวค่ะ
อ๋อ
ถ้าใบนี้ก็3ใบร้อยค่ะตรงนี้ มีจานรอง
อ๋อ
พวงเดียวค่ะ เอารวมกับกระดิ่ง
ป้าหน่อยเลือก
เออพอดีเลือกไป
เอาไว้เป็นของขวัญด้วย
ของขวัญอะไรก็ ร้านเราเปิดร้านกาแฟไงกาแฟร้อนตอนเช้า
ไม่เผื่อ อ๋อได้จัดเป็นชุดอ่ะ ป้าหน่อยเลือกเดี๋ยวให้ป้าหน่อยเลือกดีกว่าพวกนี้
รีวิวได้เนาะ
ได้นะ
ได้เลยจ้าเต็มที่กันเลยนะครับผม
โอ้ย
ก็ทำช่อง YouTube นะ
ครับอยากซื้ออะไรถ้าอยู่ทางบ้านก็ซื้อได้นะจ๊ะ
อยู่สุรินทร์
นี่
จ้า ทักมาเลยจ้าเดี๋ยวจัดส่งให้จ้า
เอา
ขายถูกขาย
ราคาเดียวเนาะ
ราคาถูกๆกันเลยจ้า
จะบอกว่าเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะคะ
จ้า
เอาเหมือนกัน
เพื่อนๆน่ารักมาก
จ้ารีวิวกันเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์คิดถึง เจ้าของเพจนี้ติดตามกันเลยนะครับค่รับผมครับ
นี ขอบคุณนะคะ
เอาอะไรขึ้นไหม
หนึ่ง
ให้ป้าหน่อยเป็นคนเลือกนะคะเนี่ย
จ้าเลือกเลยครับ
พวกหนึ่งจะเอาเนี่ยนะคะไปไว้ในร้านกาแฟที่ร้านนะคะที่บ้าน มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยป้าหน่อย
ยังไม่มีดอก ไม่ใช่
ชื่อร้านนะคะชื่อร้าน ซูมใกล้ๆเลย J2B Shop
มันก็ติดกันอยู่นะจ๊ะ
ฟรีถ่ายรูปฟรีครับดูเลยครับผม
เออสวยนะ
ครับ
แต่จะมี
1,500นะ
สำหรับเพื่อนๆที่แต่งบ้านเนาะจากสวน
ของจัดสวน
แล้วก็เป็นร้านกาแฟด้วย ถ้ามาที่นี่นะคะโอ้โห คือ
มันทำ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนี
เรา
่
เราไม่คิดถึงก็พอมันก็พอซื้อนะ แต่เราไม่ เรามารถเก๋งเรา ตุ๊กตา
เงินทองไหลมาเทมาป้าหน่อยจัดไหม
ใส่อะไร
เดี๋ยวต้องนึกก่อน ตรงที่จุดเช็คอินอะ
แต่มันเป็นตัวเดียวกันนะ
ข้างๆคนละฝั่งไหม
มันเป็นตัวเดียวกัน
นี่ เวลคัม ขี่ควายเหรอป้าหน่อย
นี้
ขายยังไงคะ คู่ละ600ค่ะ
ตัวนี้มันข้างเดียวกัน
อ๋อแต่ ผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตัวไหนคะเงาะเหรอคะ
เออเออนะ
ค่ะ <laughs> เงาะ
เงาะได้750ค่ะนั่งติดกันจ้ะ
อ๋อ ค่ะ น้องติดกัน
ค่ะ
มารถคันเล็กๆได้นู่นได้นี่
ก็น่ารักอยู่นะนี่
นี่ใส่กล่องเล็กๆ
ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ อันนั้นก็น่ารักไปหน่อย
350ค่ะ
ฝั่งนู้นอันไหนคะ
ขี่มอไซค์แต่ว่าขี่มอไซค์มันจะเป็นงานปูนนะคะจะหนัก
อ๋อ
ค่ะตัวนี้จะเป็นพวกงานดินเผาปั้นมือ มีสองตัวนั้นแหละ
อ๋อ มันคนละงานกันเนาะฝีมือกัน
ใช่ค่ะ ถ้างานดินมันจะแพงกว่า
อันนี้ก็สวยนี่ป้าหน่อยนี่
ค่ะอันนี้450 บาทค่ะ
นี่ป้าหน่อย
งานปั้นมือ
ป้าหน่อยป้ายชื่อ ร้านทำป้ายนะคะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นร้านด่านเกวียนแอนติก